สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนริศราวงศ์ภูมิ เป็นผู้ดูแลเกี่ยวกับการทำอาหารให้กับนักท่องเที่ยวที่ได้มาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิตจังหวัดบึงกาฬนะคะ ที่นี่ก็เป็นครัวที่เราทำกับข้าวกินอยู่แล้ว ในครอบครัวของเราก็จะประกอบไปด้วยกระติบข้าวเหนียว แล้วก็ที่นึ่งข้าวเหนียว ที่นี่ก็จะทานข้าวเหนียวเป็นหลักนะคะ เมื่อมีพญานาคเข้ามามีการท่องเที่ยวก็ต้องปรับเปลี่ยนจากครัวทำอาหารให้นักท่องเที่ยวกินค่ะ ก็จะจัดใส่รางไม้ไผ่ เพื่อจะทำให้ดูเก๋และว้าวขึ้นกว่าเดิมค่ะ และเป็นที่มาของการทำอาหารใส่รางไม้ไผ่ ทุกท่านมาที่นี่ก็จะได้รับประทานอาหารใส่รางไม้ไผ่ค่ะ อาหารที่พิพิธภัณฑ์ชุมชนนะคะ ส่วนใหญ่ เราก็จะซื้อจากชุมชนที่มีชาวบ้านปลูกผักเลี้ยงปลานะคะ ในส่วนของพืชผักต่างๆ แล้วก็ซื้อจากชุมชนที่นี่ค่ะ บริเวณที่พิพิธภัณฑ์อยู่นี่นะคะ เป็นอำเภอที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีแหล่งน้ำมีข้าวมีปลา แทบจะไม่ต้องไปหา ผลผลิตที่อื่นๆนะคะ ก็จะใช้ที่พื้นถิ่นเป็นหลักค่ะ
ในความเป็นอาหารพื้นถิ่นนะครับที่พิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิตจังหวัดบึงกาฬเนี่ยเราได้ส่งเสริมนะครับชุมชนในการเรียกว่ายกระดับอาหารพื้นถิ่นที่เป็นเรื่องลาบส้มตำไส้กรอกกุนเชียงแคบหมูปลาต่อแถวแล้วก็แจ่วบองพวกนี้มันเป็นอาหารบ้านๆนะฮะแต่ว่าจัดการเสิร์ฟโดยรูปแบบเหมือนรางไม้ไผ่ที่เป็นประเพณีแห่บั้งไฟก็เป็นเรียกว่าสำรับเพื่อการท่องเที่ยวนะครับ และก็อาหารเพื่อการท่องเที่ยวก็กลายเป็น ผลิตภัณฑ์ของฝากเพื่อการท่องเที่ยวแบบนี้นะครับก็ บรรจุภัณฑ์ที่มีโลโก้แบรนด์พญานาคนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์คณิศรา ธันสุนทรสกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนะคะ วันนี้เนี่ยที่ได้มาเยี่ยมเยียน พิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิตจังหวัดบึงกาฬKARB STUDIO เนี่ยต้องบอกว่าประสบการณ์ที่ประทับใจเนี่ยได้4อิ่มค่ะ อิ่มแรกก็คืออิ่มท้องนะคะ อิ่มตา อิ่มสมองแล้วก็อิ่มใจค่ะ แล้วก็ประกอบกับเขาเรียกว่าสภาพแวดล้อมเองนะคะ บรรยากาศของพิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิตที่นี่เนี่ยนะคะทำให้เราเรียกว่าอิ่มตานะคะในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมนะคะ อะไรต่างๆนะคะ ที่ผสมผสานกลมกลืนเนี่ยอยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ สมกับที่ได้วางแนวคิดไว้ว่า local สู่เลอค่าไม่ได้มองแค่ตัวพิพิธภัณฑ์เท่านั้น แต่มองความเชื่อมโยงเนี่ยไปยังชุมชนด้วยนะคะ ว่าชุมชนมีชีวิตKARB STUDIO ทำตรงนี้เนี่ยจะไปเชื่อมโยงกับชุมชน และทำให้ชุมชนเนี่ยที่อยู่รอบข้างเกิดการเติบโตไปพร้อมๆกับพิพิธภัณฑ์ยังไง
งานศิลปะด้านพญานาคนะคะ ตรงนี้เรามีความเชื่อว่าพญานาคเป็นสัตว์นำโชคของเรา วัยรุ่นอย่างเราจะเข้าไม่ถึงนะคะ เราก็เลยเกิดการดีไซน์ที่จะนำพญานาคเข้าไปในตัวกระเป๋าย่ามตรงนี้ก็จะมีลายปักพญานาค เสร็จแล้วเราก็จะนำไปตกแต่งอยู่ในเสื้อยืดนะคะ เพื่อให้เกิดความร่วมสมัยเป็นแฟชั่นที่วัยรุ่นหรือว่าเด็กๆสามารถที่จะเข้าถึงได้นะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจินตนานะคะ วัฒนภูมิค่ะ บึงกาฬเรานี่ศรัทธาในเรื่องพญานาคทำเป็นแมสแล้วก็มีรูปพญานาค จะมีสีเขียวและสีม่วงค่ะ นักท่องเที่ยวมาเห็นสินค้าของเรา ว่าเราสามารถเอากระติบข้าวเหนียวมาทำเป็นถาดเป็นกระเป๋าเป็นของใช้หลากหลาย แล้วมาต่อยอดจากผ้าของชาวบ้าน เอาพญานาคมาใส่ก็ขายดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวนี้ค่ะ
ชื่อสุภาวดีแสงจำปานะคะ เจ้าของพิพิธภัณฑ์ชุมชนค้าร่วมสมัย บ้านพัฒนาพรนะคะอำเภอโซ่พิสัยค่ะ เมื่อก่อนเราก็ทำจากสานแต่เป็นกระติบข้าวนะคะ ที่ปู่ย่าตายายของเราพาทำเราก็เลยประยุกต์เป็นกระเป๋า
เราจะทำยังไงให้เป็นการดีไซน์ออกแบบที่ร่วมสมัยมากขึ้น ซึ่งเมื่อก่อนเป็นการทำกระติบข้าว
ค่ะ
ทีนี้วัยรุ่นอย่างเราก็ต้องการงานสานและการผสมผสานสิ่งที่เป็นศิลปะร่วมสมัย ก็เลยนำภาพปักพญานาคอะค่ะเข้าไปมีส่วนร่วมในการออกแบบกระเป๋า
เป็นการเชื่อมโยงในเรื่องของความเชื่อกับขนม จริงๆขนมเองเขาก็มี story ของเขาอยู่แล้วนะพอนำมาผสมผสานนะเติมพญานาคเข้าไปนะครับ ก็ทำให้งานนั้นมากกว่าอาหารนะครับ มากกว่าขนมทำให้เกิดคุณค่าเชิงสร้างสรรค์นะครับ แล้วก็ยกระดับผลงาน ของขนมของอาหารนะครับ ขึ้นมาให้เด่นชัดมากขึ้นครับ งานแกะสลักเนี่ยนะครับจริงๆแล้วสามารถประยุกต์ได้กับผักผลไม้ในทุกชนิดนะครับ ยิ่งในชุมชนต่างๆ ที่อาจจะมีผักที่มีลักษณะแตกต่างกันนะครับ ก็สามารถที่จะเอามารังสรรค์มาสร้างเป็นรูปสัตว์ต่างๆนะครับ ดอกไม้นะครับ หรือสิ่งที่เป็นธรรมชาติต่างๆ ที่ตัวเองพึงพอใจ
งานแกะสลักเนี่ยถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งเลยของประเทศไทยนะครับ เพราะว่าในสายตาของชาวโลก ถ้าพูดถึงงานแกะสลักแล้วเนี่ยเขาจะมองว่าเราอ่ะคือเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลย ไม่ว่าจะเป็นเวทีการแข่งขัน หรือว่าลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์หรือความเป็น unique อะไรตรงนี้นะครับ คืองานแกะสลักผักและผลไม้เนี่ยต่างชาติเนี่ยต้องถึงขั้นกับบินมาเรียน private กับเราเลยนะครับ
ผมก็ได้เผยแพร่ทางเพจนะครับจัดทำเพจเพื่อนำเสนองานแกะสลักผักผลไม้โดยตรงนะครับซึ่งได้รับความสนใจจากนานาชาติต่างๆมากมายนะครับและส่งเสริมให้ บุคคลรุ่นใหม่เริ่มเข้ามาสนใจแล้วก็มีการแข่งขันนะครับเราสามารถไปต่อยอดในการแข่งขันระดับนานาชาติซึ่งได้รับการยอมรับทั่วโลกนะครับ
ผมนายแพทย์สุรพงษ์ ลักษวุฒิผู้อำนวยการโรงพยาบาลโซ่พิสัยอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬครับโรงพยาบาลแห่งนี้เป็นโรงพยาบาลชุมชนประจำอำเภอนะครับเป็นโรงพยาบาลขนาด30เตียงนะครับดูแลประชากรประมาณ 70,000 คนเศษนะครับ ที่นี่เราก็ได้มีการปรับปรุงโดยเฉพาะเรื่องของการนำเอาแนวคิดความเชื่อของชุมชนนะครับมาปรับในการพัฒนาโรงพยาบาลที่เราเรียกว่าศิลปะบำบัดนะครับการนำเอากราฟฟิตี้พญานาคมาสร้างความสุขให้กับ ผู้ที่มารับบริการในโรงพยาบาลนะครับก็เนื่องจากว่านาคนี่ก็ถือว่าเป็น ความเชื่อความศรัทธาของคนไทยหลายๆคนนะครับเนื่องจาก ความหมายของพญานาคก็หมายถึงความ เป็นโชคเป็นลาภเป็นความอุดมสมบูรณ์นะครับ การที่โรงพยาบาลนำเอา ภาพวาดกราฟฟิตี้พญานาคมาแต่งเติมนะครับ ก็จะเห็นว่าจากอาคารสถานที่ที่มีความเก่าและก็ทรุดโทรมนะครับพอเรามาเป็นภาพวาดกราฟฟิตี้พญานาคนะครับผู้ที่มารับบริการและก็เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเนี่ยพอได้มาเห็นกราฟฟิตี้พญานาคที่อยู่ตามอาคารสถานที่โรงพยาบาลโซ่พิสัยเนี่ย ก็จะทำให้เกิดความรู้สึก ศรัทธาและก็มีความสุขเป็นสิ่งที่น่าจะเป็นพลังนะครับในการเยียวยา
งานเป่าแก้วที่ทำเป็นพญานาคนะครับส่วนมากก็จะเป็นแนวในทางของด้านบูชา หรือความเชื่อที่เขาไปบูชานับถือกันอย่างพ่อปู่ศรีสุโธอย่างนี้ตัวนี้ตัวแบบทำต้นฉบับเลยนะครับแล้วก็จะเป็นที่ต้องการของนักบูชาตลาดทั่วไปแล้วก็จะได้พัฒนา ในรูปแบบหลายมิติเพื่อให้เข้าสู่กลุ่มวัยรุ่นหรือว่ากลุ่มลูกค้าตลาดกลุ่มใหม่ๆผลิตตัว พญานาคแบบทรงโมเดิร์นแปลกๆแนวอาร์ตอะไรพวกนี้ขึ้นมาอีกในมิติหนึ่งนอกจากแนวบูชาปุ๊บก็จะมีแนวนี้ให้เลือกด้วยนะครับเวลาเราไปออกตลาด ผ้าของหมู่2นะครับบ้านสันทรายน้อยแล้วก็จะสร้างแบบกระเป๋าเป็นบูรณาการร่วมกันนะครับกับกลุ่ม ทอผ้าก็คือมันจะเข้าคอนเซปต์พอดีก็คือม่วงเชียงรายก็มาทำเป็นกระเป๋าถุงหิ้วสำหรับใส่บรรจุภัณฑ์กล่องอยากจะเชิญชวนกลุ่มทุกๆกลุ่มนะฮะทั่วประเทศที่มีทุนทางวัฒนธรรมในด้านของแต่ละจังหวัดก็จะมีทุนตัวเด่นของแต่ละจังหวัดอยู่แล้วสำหรับผมอยู่เชียงรายก็อยู่ติดกับน้ำโขง ก็อยู่กับความเชื่อที่ชาวบ้านเขาเชื่อเรื่องพญานาคก็เลยทำเป็นตัวพญานาคขึ้นมานะฮะให้คนบูชาหรือว่าเอาไป สะสมได้ ในรูปแบบต่างๆก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับที่มีผลิตภัณฑ์หรือว่าตัวเด่นตัวดังของจังหวัดก็ทำในแนวใหม่ๆออกมาได้นะครับก็สู่ตลาดบางทีก็จะอาจเป็นช่องทางหนึ่งนะครับที่สร้างรายได้ให้แต่ละกลุ่มองค์กร